ตอนนี้ผมเริ่มงานคุณตาแล้วครับ คุณตาคุณปู่แล้ว เดี๋ยวมาดูงานกันครับ <laughs> จะเหมือนไหมนี่ สู้ตายครับคุณลุง ขอบคุณพี่ซีอย่าลุยให้นั่งทำงานครับ <laughs> มีงานโชว์อยู่ชิ้นเดียวงานครอบครัวพี่สาวพี่ชาย โอเคครับ ขอบคุณพี่ซีอย่าลุยครับ สู้งานต่อแล้ว <laughs> ครับ จะเหมือนพ่อคุณลุงไหมนี่ เก็บงานอยู่ครับคุณลุง โอเคครับไอ้ไงก็ จะทำให้เร็วที่สุดครับคุณลุง จะขอคุณลุงไว้อาทิตย์หนึ่งคุณลุงบอกขออาทิตย์นี้ได้ไหมอยากได้โอเคครับจะทำให้ดีที่สุดครับ จบงานนี้จะได้ทำอีกงานหนึ่ง <laughs> โอ้ งานตลาดที่ตลาดนัดที่งานใหญ่ๆล้อมรั้วมันก็อีกประเภทหนึ่งงานลูกค้าส่วนตัวก็ที่รับมาทำกับบ้านก็อีกประเภทหนึ่งโอเคครับสู้ตายครับ ทำงานบ้าคลั่งเลยมันครับ เนี่ยชีวิตเกิดมาเพื่อศิลปะครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้วาดรูปครับ
อาจารย์ถ้าถ้าเหมือนเสียเท่าไหร่
อ๋อผมคิดขาวดำหัวละห้าไอหัวละสามร้อยครับ
สามร้อยเองนะ
แต่ภาพสีนี่ หลายคนผมคิดไอ้หลายผมคิดหัวละห้าร้อยแต่ภาพใหญ่แล้วแต่ถ้าเกิดหลายคนต่อได้ครับยิ่งรู้จักกันก็ต่อกันได้ครับ
ร้อยหนึ่ง
ก็น้อยไปครับคุณแม่คุณแม่คุยกันได้ครับ
สองร้อยไป
ภาพสีนี่ผมคิดหัวละห้าร้อยวาดหน้าใหญ่หน้าเดียวเลย แต่ถ้าเกิดหลายคนก็ต่อผมได้ครับเพราะว่าหน้าเล็กลงด้วยแต่การวาดทำให้เหมือนก็ยากอยู่ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร โอเคครับต่อกันได้ถ้าเกิดหน้าเยอะจัดก็น่าจะเล็กลงแล้วก็ต่อกันได้ครับ แล้วก็ภาพขาวดำผมคิดหัวละสามร้อย ครับต่อหัวนะครับ ถ้าเกิดวาดให้เล็กลงอีกแล้วก็ขนาดกระดาษเล็กลงอีกก็ราคาขั้นต่ำก็สามร้อยผมคิดมาตั้งแต่ตอนปวชหนึ่งแล้ว วาดขายตั้งแต่ตอนปวชหนึ่งแล้วก็ราคานี้ตลอด โอเคครับ <laughs> จนบัดนี้จบปโทมาสิบปีแล้วก็ยังคิดราคานี้อยู่ของก็แพงขึ้นอะไร โอเคครับ ก็ ครับผมก็อยากได้บรรยากาศสมัย เด็กๆ <laughs> ไม่รู้เจ้านนท์เจ้าเทพแบบแม่งขายรูปไป ไปแพงขนาดไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ ก็รุ่นน้องวาดเก่งมากภาพเหมือนพวกมดเทศเรียนจิตรกรรมกับเด็กออกแบบคอช่าง เทคนิคลพบุรีวิจิตรศิลป์ โอเคครับสู้กับงานคุณพ่อคุณลุงต่อเลยครับสนใจโทรมานะครับใน ในโพสต์ เฟซผมมีเบอร์อยู่ครับหรือพิมพ์ครูโน๊ตลพบุรีใน Google ใน TikTok ใน YouTube ก็จะมีเบอร์ขึ้นมาครับ ในติ๊กเกอร์ไลน์ก็พิมพ์ลพบุรีบ้านเราก็ลองเลื่อนๆในแกลเลอรี่ติ๊กเกอร์ไลน์ผมดูก็จะมีเบอร์ทิ้งไว้รับงานอะไรอยู่มีด้วยครับโอเคครับสู้งานต่อของคุณวิกซี่ใหญ่รู้ดีให้นั่งทำงานวาดพ่อคุณลุงครับ ปัดปัดปัดไปเรื่อยๆวาดไปเล่นเกมไปครับคุณลุง ดูท่าจะเสร็จนะครับเมื่อกี้ขอบพระคุณ คุณครูแล้วพี่ชายหลังหลังเกษียณนะครับจะให้ไม่ใช่ครับจะให้วาดรูปคุณครูหลังเกษียณนะครับขอบขอบพระคุณครับที่จะให้งานครับขอบพระคุณ ครอบครัวพี่ชายพี่สาวที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ครับ <laughs> เอาให้ได้งานเลยครับ โน้ตก็ไม่เก่งแล้วยังไง อยากเรียนอยากสั่งงานโทรมานะครับ โทรตามคอมเมนต์เลย <laughs> พิมพ์ครูโน๊ตลพบุรีใน Google ใน YouTube ใน TikTok ครูโน๊ตลพบุรีคุณลุงสวัสดีครับคุณลุงวินนะวาด
ไม่ไปโน่นเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเก็บงานลูกค้ากันเดี๋ยวไปครับคุณลุงขับรถรับเลยครับ โอเคครับจะเก็บคุณพ่อคุณลุงให้ดีที่สุดครับขอบคุณพี่ซีอยากรีให้นั่งทำงานครับเดี๋ยวไป สี่โมงห้าโมงหกโมงไปโรบินสันครับ วันนี้ขอเทพเจ้าขอฟ้าเลยฝนจะตกเลยนะครับ ตกทีโอเมื่อวานเต็นท์พังเลย แล้วผมก็กลัว power bank อันใหญ่ผมพังด้วยแล้วก็กลัวโทรศัพท์พังอีกเครื่องนี้แล้วก็โดนน้ำพังเครื่องนี้โดนน้ำให้อีกร้องไห้เลยนะผม ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีครับ โอเคครับสู้งานงานต่อแล้ว เหมือนไหมนี่ เก็บขาดใจครับคุณลุง ครับเก็บไงจะว่าได้ดีครับคุณลุงพ่อคุณลุงโอเคครับขอบคุณพี่ซีอยากรีให้นั่งว่าครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ว่าต่อละครับ จะเหมือนพ่อคุณตาไหมนี่เก็บน้ำหนักอยู่ครับ คุณลุง จะเหมือนพ่อคุณลุงไหมนี่ สู้ตายครับว่าไม่สวยไงโน้ตขอโทษดีนะครับขอบคุณพี่ซีอยากรีให้นั่งทำงานครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับมีภาพตัวอย่างให้ภาพเดียวไปส่ง ร้านพี่ชายพี่สาวร้านหมูปิ้งที่งานร้อมวงมันครับ อยากวาดแบบไหนบอกนะครับ ภาพขาวดำผมคิดหัวละสามร้อยครับแต่ทั้งตัวในผมคิดห้าร้อยครับ แล้วแต่รายละเอียดกันไปนะครับ ภาพคนภาพคุณตาเหมือนภาพพระนะ แล้วก็ทั้งองค์เลยทั้งโตทั้งตัวท่านเลยก็เลยห้าร้อยครับภาพนี้ครับคุณลุง ขอบคุณพี่เสียลุยให้นั่งทำงานครับ ภาพสีหัวละห้าร้อยภาพขาวดำหัวละสามร้อยแต่ทั้งตัวก็อีกราคาหนึ่งนะครับรายละเอียดก็เพิ่มขึ้นไปอีก คุณพี่เสียลุยครับ เดี๋ยวไปดูงานกัน วันนี้ได้ลุยงานกันต่ออีก ชีวิตเกิดมาเพื่อวาดนะ <laughs> ตอนนี้ผมลงมาคอท่านแล้วครับคุณลุงครับลงมาคอคุณตาแล้วครับ <laughs> โอ้วาดมันมากครับคนแก่ <laughs> ผมก็แปลกชอบวาดยากๆเลยง่ายไม่มีอารมณ์จะวาด เก็บ ชอบเก็บงานชอบอะไร ง่ายไปมัน <laughs> มันไม่ท้าทายตื่นเต้นเหมือนตอนเป็นหนี้ไหม ไม่เป็นหนี้รู้สึกไม่มีอะไรทำพอเป็นหนี้รู้สึกมันกระตือรือร้นเลื่อน <laughs> แต่ไม่เป็นดีกว่าครับดีนะครับทุกคนเด็กๆโอเคครับเดี๋ยวมาดูรูปลุงตากันนะครับ ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลุยให้นั่งทำงานครับ ยังไงก็จะทำวาดให้ได้มากที่สุดเก็บให้มากที่สุดครับคุณลุงครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับมีรูปตัวอย่างที่เสร็จแล้วอยู่รูปเดียว รูปพี่ชายพี่สาวครับที่รักครับ คุณพี่ซีใหญ่ลุยให้นั่งวาดครับ จะเรียนจะสั่งงานโทรมานะครับมี จะ search ใน Google ครูโน้ตลพบุรีจะ search ใน YouTube ครูโน้ตลพบุรีจะ search ใน TikTok ครูโน้ตลพบุรีมีเบอร์ทิ้งไว้หมดครับ หรือพิมพ์ใน Lazada Shopee ครูโน้ตในลพบุรีร้านครูโน้ตลพบุรีก็มีเบอร์ทิ้งไว้อยู่ครับ ก็มีงานรูปพระส่วนมากจะเป็นของบูชาของมงคล ที่ ให้บูชาในนั้นขายในนั้นนะครับ Lazada Shopee โอเคครับวาดต่อแล้ว สุดท้ายครับคุณลุง ตอนนี้ผมลงมาเสื้อคุณตาแล้วครับ <laughs> จะเหมือนไหมนี่จะวาดออกมาดีไหมนี่ครับ ยังไงขอให้ <laughs> ไม่ใช่พระ ยังไงคุณตาเป็นผู้ใหญ่ก็ คุณตาคุ้มครองครับ <laughs> เราเป็นลูกหลาน ครับคุณลุงจะวาดให้ดีครับ <laughs> วาดไม่สวยโทษดีครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับมีภาพตัวอย่างแค่นี้ครับ เจอกัน เย็นนี้เจอกันที่โรบินสันลพบุรีงานล้อมวงมันครับ <laughs> จะว่าให้ดีครับคุณลุงขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดรูป คุณพ่อเอ่อคุณพ่อคุณลุงครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ภาพตัวอย่างครับ ร้านหมูปิ้งพี่ชายพี่สาวล้อมวงมันครับ ทำงานต่อแล้วครับ ถ้าวันนี้จะเสร็จนะครับเนี่ยงาน โอเคครับ คุณลุงไลน์มาบอกส่งทางไปรษณีย์ได้ไหมครับ ได้ครับคุณลุง โอเคครับสู้ตายครับเดี๋ยวเก็บงานไปเรื่อยๆครับคุณลุงปรับตรงนี้ปรับตรงนี้ เอ่อได้เห็นภาพรวมแล้วครับ <laughs> เจอ ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าไม่สวยโน้ตขอโทษนะครับคุณลุงครับ <laughs> คุณลุงกลุ่มช็อปเปอร์มาฟังคาราบาววัน วันที่ น้าแอดมาร้องเพลงครับ ผมก็เลยได้บุญได้ฟังสดไปด้วยแต่ผมอยู่ด้านนอกวาดรูปไปฟังไปด้วยฟังใน YouTube คนนี้ฟังสดโอ้โห มันมากเลยคนข้างในคงมันน่าดูเลย แล้วพี่ชายก็รีบกลับ ด้วยวันนั้นผมก็เลยไม่ได้ส่งพระพิฆเนศให้เขาถ้าเกิดอยากได้อยู่ก็ งานล้อมวงมันสวัสดีครับ มีภาพตัวอย่างอยู่แค่นี้ครับ งานลูกค้าครับ
นี่มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อทำงานให้คุณลุงครับลูกลูกค้านะครับ ครับ
ตามผลงานอยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับเที่ยวให้หนุกเย็นเจอกันงานล้อมรั้วล้อมวงมันครับ ครับ พี่ชายมากับแฟน ครับผม โอเคครับว่างาน ต่อแล้วครับคุณลุงครับ เดี๋ยวไปงานล้อมวงมันที่โรบินสันแล้วครับ เมื่อกี้ เขาบอกว่าฝนตก เย็นนี้ฝนคงไม่ตกอีกนะครับเทวดานกขอร้องเลย โอเคครับอยากดูงานอย่างอื่นก็เข้าไปใน Google หรือเข้าไปใน YouTube เข้าไปใน TikTok พิมพ์ว่าครูโน๊ตลพบุรีครับก็จะมีเบอร์ติดต่อในนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีงานตัวอย่างให้ดูด้วย ก็ไล่ดูมีงานงานทั้งเพี้ยนไม่เพี้ยน ดีไม่ดีปะปนกันไปลงหมดนะผม แล้วก็ โอเคครับมีงานอยู่ใน Shopee Lazada ก็พิมพ์ร้านครูโน๊ตลพบุรีครูโน๊ตลพบุรี ก็จะมีเขียนรับสอนรับงานศิลปะโน้ตคุณโน้ตยุทธภูมิแม่งเหล็กนะครับ โอเคครับขอบคุณบิ๊กซีอย่าเลยให้นั่งทำงานครับ วาดต่อแล้วครับ เจอกันโรบินสันลพบุรี งานล้อมรั้วเล้าวงมันวันที่แปดครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้ว่าครับ ขอจบงานพ่อคุณลุงครับ ยังไงคุณอยากให้คุณลุงมาดูภาพจริงนะครับ โอเคครับไกลๆมอง มองจะมีจุดเล็กๆยิบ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 ไปหมดเลย ลายเส้นนะครับ ถ้าไม่ละเอียดยังไงขออภัยนะครับ ที่คลิปที่แล้วพูดไปว่าได้ทำงานข้างนอกได้มากกว่าการสอน กลัวครูน้อยใจแบบผมก็พูดไปว่าผมสอนพิเศษแค่ร้อยเดียวเองครับแต่ว่า ถ้าเกิดเด็กไม่ตั้งใจเรียนผมจะมา นั่งสอนทำไม ร้อยร้อยกว่าบาทไม่มาวาดรูปวาดรูป ก็อย่างน้อยก็ได้แล้วสามร้อยกว่าบาท <laughs> ก็อยากให้เด็กๆเห็นใจครับถ้าเกิดมาเรียน ไม่ไม่ใช่ดูถูกความเป็นครูนะครับกลัวคุณครูน้อยใจกัน โอเคครับ ก็ <laughs> ผมก็แคร์ทุกคนเลย แล้วก็มีเรื่องอะไรเข้ามาก็ด่าแหลกเลยผม <laughs> โอเคผมก็เพี้ยนๆไปครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานนะฝนตกหนักเลยโอ้โห ตลาดอะไรเป็นไงครับครับเนี่ย ไงขอให้พ่อคุณลุงคุ้มครองนะครับ <laughs> ท่านเป็นคนแก่ มีภาพ ตัวอย่างให้ดูครับประมาณแค่นี้ เดี๋ยวกลับไปเคลือบแล้วส่งให้ครับคุณลุง ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ <laughs> ยังไงตั้งใจเรียนนะเด็กๆ คุณครูตอนเช้ามาจะให้วาดรูปครูเกษียณ รับรับรับเป็นเบียร์ไหมเนี่ยโดนแซว <laughs> ขอหยุดเดี๋ยวต้องใช้หนี้ให้หมดนะโปรแกรมใช้หนี้จ่ายค่าหอจ่ายค่าโทรศัพท์จ่ายค่าเน็ตหกร้อยค่าโทรศัพท์พันหนึ่ง เออยืมที่บ้านมาพันหนึ่ง จ่ายค่าหอสองพันกว่าบาท ใช้หนี้อีกประมาณพันพันสองพันสามพันกว่าบาท <laughs> ว่าจะหมดไหมเนี่ยเยอะเนี่ยผม โอ้ยหมดหมดหมดนี่ตรงนี้ก็โล่งแล้วผม ขอหยุดพักกินยาวแล้วครับกินทีไรเป็นหนี้ทุกที <laughs> กินไม่ยอมหยุดขนาดขอของกินซะเยอะด้วยนะผมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ฝนตกระวังฝนกันด้วยครับตกหนักเลย ลงไม่สบายกันด้วยเด็กๆทุกคนนะ โอเคครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่เลยให้นั่งทำงานครับ อาจจะนั่งปรับๆไปเรื่อยๆฝนตกหนัก ตอนนี้ผมกลับห้องมาเคลือบรูปให้คุณลุงแล้วครับ กำลังจะไปโรบินสันเลย นึกว่าตกนิดเดียวแบบปล่อยๆเล่นนะเปียกเลย โอเคครับ อันตรายจริงๆกลัวโทรศัพท์จะพัง ถ้าหยุดตกยังไงเจอกันโรบินสันลพบุรีนะครับ หรือ ไม่หยุดผมก็ไม่ไปนะครับ พักผ่อนแล้วครับ โอเคครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงาน เพราะ ของ ต้องแลกครับเคลือบรูป ขอให้ท่านติดตามนะครับ ขอแค่นี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่แค่นี้คุ้มครองครับสั่งงานปั้นได้ มีงานปั้น เอ่อมีราหูมงคลนาทีกัน นี่ก็ปั๊มแค่นี้เครื่องก็เสียครับยังไม่ได้ซ่อม มีแค่นี้ นะครับ พวงกุญแจลพบุรีบ้านเราเลย ไม่ต้องไปวานนานเลยไงสั่งซื้อในลาซาด้า Shopee ได้นะครับ เขาทำแค่อันเดียวเครื่องพัง <laughs> ว่าจะปั๊มมาสักสิบอันนะ เขียน สาม ดี แล้วก็ปริ้นออกมาปั้นมือหรือปั้นใน สาม ดี ปั้นในคอม เขียนโปรแกรมได้แล้วก็ใช้ได้กับเครื่องนะเด็กๆอย่าคิดว่าใช้เครื่องแพงแล้วไม่เป็นเครื่องแพง มันก็ไม่ได้เรื่องแค่นั้นแหละ <laughs> มีความสุขไม่แพง อยู่แบบพอเพียงครับพี่น้อง ห้างไม่หยุดตกเลยนะฝน ไม่ได้ไปไหมเนี่ย ผมมีโปรแกรมมาหาตังค่าหอหาตังค์ใช้หนี้ ก็นอนครับอยู่แบบพอเพียงครับ คลายเครียดค่าหอ ค่าใช้หนี้ <laughs> อยู่แค่ กราบขอบคุณราชภัฏลพบุรีมหาลัยราชภัฏ คณะหลักสูตรและการสอน ผมที่ผมเรียนอยู่นะครับ คิดถึงอาจารย์ทุกคนนะ พี่โย กราบขอบคุณนะที่ไม่ลืมกัน <laughs> โทรมาหาแม่ผมบอกว่าวันที่ห้ากันยาหรือห้าอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ผมก็เบอร์ ให้ไปรับปริญญาโท โอเคครับ เดี๋ยวจะไปติดต่อราชภัฏครับ กราบขอบพระคุณพี่โยไม่ลืมกันนะครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรแต่จบมา <laughs> ทำงานบ้าคลั่งเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปติดต่อครับ <laughs> นี่ยังเต็มสงสัยเดือดร้อนแม่ผมอีกเงินเนี่ย ครับผม ก็ยังไม่หยุดไม่มีท่าจะหยุดเลย ถ้าหยุดตกเย็นนี่ น้องวงมันผมตายแน่นอน ผมจะเปียกเลย ครับคุณอา พักแล้ว ฝนหยุดอ่ะ วันนี้มาดูงานนะลูกค้าอีกชิ้นหนึ่งครับ ใครจะสั่งงาน ศิลปะ ติดต่อนะครับ ครูโน้ตไม่เก่งครับโน้ตไม่เก่งครับพี่โน้ตไม่เก่ง ไม่รู้แค่ชอบงานศิลปะทุกอย่างเลย ดีไม่ดีวันนี้ผมอาจจะไปวาดรูปที่งานล้อมวงมันนะ ถ้าเกิด ขอบคุณอาบอกว่าจะไปส่งดีไม่ดีผมก็อาจจะไม่ไป ก็หนาวหนาวไม่เพลียเหมือนกัน ฝนตกทั้งวันเลย โอเคครับก็ยังไงมีพลังก็จะไปครับหรือใครอาจจะไม่ไปอะ ครับ โอเคครับสู้ๆครับพ่อครับแม่ค้า <laughs> ผมก็สู้ครับ อากาศนี่เหมือนจะไม่สบายครับผม โอเคครับกินข้าวก่อนครับ ว่าจะออกไป งาน ล้อมวงมัน แต่ฝนยังไม่หยุดตกเลยผมเราเริ่มหนาวๆแล้ว มันไม่สบาย ขอบคุณคุณอา ทหารที่จะไปส่ง งานล้อมวงมันครับ เรื่องของอาจารย์ทุกคำเลยพูดเพราะมากเลยคุณอา โอ้เกรงใจ ขอบคุณคุณป้าเจ้าของร้านข้าว เดี๋ยวผมอาจารย์ กราบขอบพระคุณครับ เขาบอกทำไมผมไม่สบายไม่แพ้ มาดูงานวาดโน้ตขึ้นมาครับ ลุยงานพรุ่งนี้ด้วย วันนี้พักเลย ยังหนาวเลยยังหนาว ยังหนาว ไม่สบายใช่ไหมครับ ป้าป้าป้าผม จะลง ไม่ลงสักทีโอเค ต้องไม่สบายกันด้วยครับฝันดีครับผม